สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาในแรนดอมที่ว่าใครกันที่คอยแอบหึงแอบหวงคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆคอนเทนต์วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูกัน ใครกันที่คอยแอบหึง แอบหวงคุณนะคะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแล้วก็ ไม่แสดงตัวตนออกมาเพื่อให้คุณรู้นะ คนที่คุณนึกไว้ในใจหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ทาโร่ช่วยตอบ ในสิ่งที่เราอยากรู้และต้องการรู้กันนะคะ พลังงานแรนดอมนะคะ สามารถรับชมได้ทุกท่านทุกเพศ ทุกธาตุทุกราศีไม่จำกัดวันเวลาที่คุณมาเจอแรนดอมนี้นะ แต่พลังงานแรนดอมไม่สามารถจะตรงได้กับทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ต้องการพลังงานแบบส่วนตัวแอดไลน์หน้าปกคลิปได้เลยค่ะ มาดูบุคลิกลักษณะของคนคนนั้นกันนะคะ จะตรงใจกับที่คุณคิดไว้ไหม คนที่คอยเป็นห่วงคุณอยู่ห่างๆ บุคลิกลักษณะ ราศีแล้วก็ธาตุ ขอพลังงานไพ่ทาโร่ค่ะ ใครกัน โอ้ ใบแรกเป็นไพ่เมเจอร์เลยนะคะ The Empress โอ้ Ten of Pentacles Page of Pentacles อืม Seven of Wands The Hangman ใครกันพลังงานธาตุดินสูงนะคะ เบื้องต้นนะ เป็นชาวธาตุดิน พลังงานไพ่เบื้องต้นเป็นชาวธาตุดิน เป็นคนวันศุกร์ได้นะคะ พลังงานของคนที่คอยเป็นห่วงคุณ แอบหึงแอบหวงแล้วก็เป็นห่วง แต่ขออยู่ห่างๆ อืม คนคนนี้ ฐานะดีนะคะ ฐานะดี หรือไม่งั้นคนคนนี้ก็มีครอบครัวอยู่แล้ว คุณไปเกี่ยวข้องกับพลังงานของคนที่ไม่โสดหรือเปล่าคะ บางเคสบางท่านนะ Four of Cups Five of Swords Four of Cups Five of Swords โอ้ Four of Pentacles Four of Pentacles The Lover เป็นชาวราศีเมถุน คนวันศุกร์ อืม Page of Swords คนคนนี้มีฐานะนะคะ ฐานะดี แต่มีความ คนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณหรือเปล่าคะ ไพ่เพจขึ้นสองใบ เพจขึ้นสองใบ ขึ้น Four of Cups ขึ้น The Hangman มีฐานะทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับทุกด้านที่เป็นของสายเกษตรกรรม เจ้าของสวนเจ้าของฟาร์ม สวนผลไม้ สวนดอกไม้ ทำ เอ่อ ทำ อะไรอะ ทำ ปลูกพืช ปลูกผัก ในปริมาณมากๆอะค่ะ คือมีพื้นที่อะมีพื้นที่ในการทำเกี่ยวกับการเกษตรอะไพ่ The Empress นะ หรือไม่งั้นคนคนนี้ก็ค่อนข้างจะมีการศึกษา ฐานะดีความรู้สูง ต่ำๆปโทนะคะ The Empress เนี่ย เอ่อ ขึ้นใบแรกพลังงานเป็น The Empress ความอุดมสมบูรณ์ ผู้อ่านว่าคนที่คอยเป็นห่วงคุณอยู่ห่างๆเนี่ย เขาน่าจะมีอายุน้อยกว่าคุณนะ มันมีไพ่เพจขึ้นสองใบ ไพ่เพจ Page of Page of Pentacles Page of Swords ความต่างด้านอายุ โอ้เป็นคนที่ ชีวิตไม่น่าจะลำบากนะคะ ถึงจะถึงจะเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับด้านเกษตรกรรมก็จริง แต่เป็นระดับเจ้าของอะ เป็นระดับเจ้าของแล้วก็มีความรู้ด้วย หรือไม่งั้นก็พื้นฐานของคนคนนี้ พื้นเพของคนคนนี้คือครอบครัวมีฐานะดีอยู่แล้ว อาจจะได้รับธุรกิจที่เป็นมรดกตกทอดมาจากรุ่นคุณปู่ คุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ พลังงานของ Ten of Pentacles ความอุดมสมบูรณ์ เป็นชาวธาตุดิน ธาตุน้ำ พลังงานเพิ่มนะคะ ธาตุลม ธาตุไฟวันนี้มาครบ ค่อนข้างจะเจ้าเสน่ห์นะคะ ไม่ว่าบุคคลท่านนี้จะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะ เอ่อ เจ้าเสน่ห์ เสน่ห์แรง ไปในด้านของคนที่รักเผื่อเลือกได้นะคะ มีทั้งพลังงาน Four of Cups แล้วก็ The Lover คนที่คอยแอบหึงแอบหวงคุณ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ พลังงานแรนดอมนี้นะ น้อยกว่าคุณแต่มีฐานะแล้วก็มีความรู้มีธุรกิจส่วนตัว คนคนนี้บุคลิกจะเป็นคนที่นิ่งๆได้นะคะ หมายถึงว่าเป็นคนที่ ถ้าถึงถึงอายุจะน้อยอ่ะแต่ความคิดการวางตัว การแสดงออกต่อหน้าผู้คนต่อหน้าสาธารณชนอะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้จะดูดูดูมีภูมิดูทรงภูมิมากกว่าอายุ ก็เป็นไปได้บุคลิกของบุคคลท่านนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ พลังงาน The Hangman คนคนนี้อาจจะชอบในด้านของ ในขออ๋อขออภัยค่ะในด้านของศาสตร์ลึกลับได้นะคะไพ่ The Hangman นะหรือไม่งั้นคนคนนี้ก็มี ก็มี ก็มีความเกี่ยวข้องกับด้านพิธีกรรม พิธีกรรมเอ่อ ทุกรูปแบบอะค่ะพิธีกรรมอะ ก็คือแบบ อาจจะชอบศึกษาอาจจะมีความสนใจเป็นพิเศษเกี่ยวกับด้านโหราศาสตร์หรือว่าดาราศาสตร์อะไรเงี้ย ในด้านศาสตร์ลึกลับทั้งหลายแหล่ ทั้งในด้านสายขาวสายดำเป็นไปได้หมดนะพลังงาน The Hangman อะ เอาขออภัยค่ะพลังงาน The Hangman อืม คุณกับเขามีประเด็นกันนะ มันมีพลังงาน Five of Swords แล้วก็ The Hangman แล้วก็ Seven Seven of Wands อีกคุณกับเขามีประเด็นกัน มีเรื่องผิดใจกันไม่เข้าใจกันทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือมีเหตุอะไรก็ช่างอะที่มันทำให้พวกคุณไม่ลงรอยกัน พลังงานของพวกคุณนะ เอ่อ คนคนนี้อาจจะ เมื่อกี้ผู้อ่านอ่านไปแล้วว่าทำด้านเกษตร เด่นไปในด้านก็คือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะค่อนข้างจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่พลังงานแรนดอมมันรวม เคสอื่นอาจจะทำในสายอาชีพอื่นที่ผู้อ่านไม่ได้อ่านตามหน้าไพ่ก็เป็นไปได้นะคะ ไม่ได้ ไม่ได้แปลกอะไรนะคะเดี๋ยวขอเปิดพลังงานของคุณ ขอไพ่ห้าใบค่ะผู้อ่านขอพลังงานของคนที่เข้ามาชมแรนดอมนี้ค่ะ คนคนนี้เจ้าเสน่ห์นะคะ ไปในด้านเจ้าชู้ได้นะ เอ่อ โอ้ตองสี่ พลังงานของคุณใบแรกเป็น Four of Swords วันนี้ไพ่ขึ้นตองสี่ Ace of Cup คุณเป็นชาวธาตุลมธาตุน้ำตัวคุณนะคะ ที่เข้ามาชมแรนดอมนะ ลมน้ำ โอ้ Three of Cup คุณทำในสายด้านงานขายทุกประเภทได้นะคะ เป็น พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ ฝ่ายธุรการ อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ งานที่ต้องพบปะผู้คน งานที่ต้องมีการดิว ดิวกันกับ ผู้ขายผู้ซื้อ งานที่จะต้องมีการ ติดต่อสื่อสารทุกรูปแบบคุณเป็นชาวราศีมีนกับราศีกุมได้นะคะ ที่เข้ามาชมนะ พลังงานของคุณนะ คุณทำทุกด้านเลยนะคะ ธุรกิจนะ หรือว่า สายงานของคุณ เกี่ยวข้องกับด้านงานโฆษณา งานที่ต้องพบปะเจอผู้คนมากๆ หมู่มาก งานพรีเซนต์ ทุกรูปแบบ พลังงาน The Star เนี่ยมันเป็นพลังงานของคนที่ อยู่ได้ด้วยตนเอง มีความสุข กับตัวเอง มีความสุขแบบสบายๆในชีวิตของตัวเองที่ เด่นเลยก็คือว่าเป็นคนโสดพลังงาน The Star นะคะ The Star ขึ้นคู่กับ Three of Cups แล้วก็ The High Priestess คุณเป็นคนเซนส์แรง แล้วคุณก็สามารถจะทำธุรกิจทุกอย่างเลยที่เกี่ยวข้องกับด้านความสวยความงามของผู้หญิง Accessory ทุกอย่างทุกประเภท หรือคุณจะเป็นครีเอทีฟอย่างเงี้ย นักโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็ได้พลังงานของคุณนะ คุณเป็นคนที่ชอบเวลากลางคืนมากๆ เพราะเวลากลางคืนมันจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่า สมองคุณแล่น สมองคุณโปร่ง หรือคุณมีสมาธิมากเวลาช่วงกลางคืน พลังงานของ The High Priestess นะคะ ผู้อ่านรู้สึกติ๊กขึ้นมาอีก ประเด็นหนึ่ง หรือไม่งั้นพลังงานนี้นะ คนที่คอยแอบหึงแอบหวงคุณอยู่ไกลๆเนี่ย แต่ไม่แสดงตัวเนี่ย คุณอาจจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ ความรักที่มันไม่ได้มีแค่สองคนก็เป็นไปได้นะคะ เพราะมีพลังงาน Three of Cups นะ แล้วก็มีพลังงาน The Lover เป็นไปได้ ว่าคน คนคนเนี้ยที่เรามาเปิดไพ่ดูบุคลิกกันน่ะ มันเป็นพลังงานของรักทางเลือกอะค่ะ รักรักที่เข้ามาพร้อมกัน รักพี่เสียดายน้อง ไม่รู้จะเลือกใคร คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ใช่ อะไรประมาณนี้เป็นไปได้นะคะ พลังงานปัจจุบันของคุณนะ ตอนนี้คุณนิ่งมาก เพราะไพ่ใบแรกคุณเป็น Four of Swords ใบนี้นะคะ พลังงานของคนคุณอาจจะ ทำในสายงานหรือว่าเกี่ยวข้อง หรือเป็นเจ้าของ ธุรกิจ ด้าน ชิ้นส่วนอุปกรณ์ยานยนต์ทุกประเภท ยานยนต์ รถจักรยานยนต์ อะไหล่ที่มันเป็นส่วนประกอบของการผลิตรถยนต์อะไรพวกนี้เกี่ยวข้องนะคะ อยู่คือคืองานคุณอาจจะอยู่ในด้านงานอุตสาหกรรมก็เป็นไปได้นะ พลังงาน Four of Swords นะคะ เอ่อ หรือไม่งั้นคุณก็ทำเกี่ยวกับ ธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจร้านเครื่องดื่ม ก็เป็นไปได้ พลังงาน Ace of Cup Ace of Cup หรือคุณอาจจะเป็นเจ้าของ Guest House เจ้าของรีสอร์ท หรือว่ามีบ้านเช่า มีคอนโดให้เช่า มีห้องเช่าอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ พลังงานของคุณนะ เอ่อ ผู้อ่านว่าตอนนี้คุณค่อนข้างมีเสน่ห์มากนะคะ มีคนอยากเข้าหาคุณมากกว่าคนที่เรามาเปิดไพ่ในวันนี้นะ พลังงานของคุณนะ เพราะว่าคุณมี Three of Cup มันมีแรงดึงดูด มันเป็นคอน เอ่อ มัน มัน มันเป็นพลังงานของ ของคนที่ไม่ได้ดีลกันแค่สองคนนะคะ มันจะต้องมีบุคคลที่สามสี่เข้ามา พลังงานของ Three of Cup หรือไม่งั้นคุณก็ คุณก็เก่งอ่ะ คุณก็เก่งด้านการ คอนแทค ดีลงานประชาสัมพันธ์ พลังงานกว้างนะคะ สามารถขยายออกไปได้นะ สำหรับไพ่แรนดอมนะคะ คนที่คอยแอบตามดูพฤติกรรมของคุณ แอบหึงแอบหวงคุณอยู่ห่างๆ เอ่อ มันมี Ace of Cup แล้วก็มี The Lover อืม ถ้าในเป็นเคสของคนที่เคยคบกัน แล้วจบไปแล้ว คนคนนี้ยังรู้สึกหึงหวงคุณอยู่นะ พลังงานทั้งเขาและคุณยังยังมีแรงดึงดูดกันนะคะ เอ่อ ต่างคนต่างรู้สึก ตัวของคนคนนั้นเองอ่ะ เขาก็มีคนเข้ามาหาเยอะนะ เพราะว่ามีไพ่ Four of Cups ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามสูงอะค่ะ แต่เหมือนเหมือนจะไม่ได้สนใจ มันมีพลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ เหมือนคนคนนี้ไม่ได้สนใจคนใหม่ๆที่เข้ามา หรือยังไม่ถูกใจ หรือ หรือยังไม่ใช่คนที่อยู่ในใจ หรือยังรอคนรักเก่าอะไรนี้ก็เป็นไปได้นะ เพราะมีพลังงาน The Hangman พลังงานของการหยุดนิ่ง อยู่เฉยๆ อยู่กับที่ไม่แอคชั่น ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้กับสภาวะแวดล้อมรอบๆตัว ไม่มี react อะไร ไม่ว่าจะได้รับรู้ข่าวสารหรือว่าไปพบเห็นเหตุการณ์อะไร ตอนนี้เหมือนเหมือนคนคนนี้อยากจะอยู่เฉยๆ เลือกที่จะอยู่นิ่งๆ เหมือนกันกับคุณ เขามี The Hangman คุณมี Four of Swords คุณก็นิ่ง ต่างคนต่างนิ่ง แต่เขาอาจจะนิ่ง นิ่งแล้วก็ดู ดูเก็บทรงได้ดีกว่าคุณ เพราะของเขามันเป็นไพ่เมเจอร์ แต่พลังงานคุณก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ คุณค่อนข้างดูมีเสน่ห์ ดูลึกลับ ดู ดูน่าค้นหา ดูเข้าถึงยาก ดูเป็นคนโลกส่วนตัวสูง แล้วก็ดูเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสุขกับการที่ได้ใช้ชีวิต เอ่อ โสดๆ อยู่ตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ดู ดูคุณจะค่อนข้างแฮปปี้ จะไม่ได้สนใจในเรื่องของหัวใจไม่ว่าจะมีใครเข้ามาพยายามหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆอะไรให้คุณ หรือว่า หรือว่ามา มา มาแสดงออกให้คุณรู้เลยอะว่า เขาอะสนใจคุณ อยาก อยากทำความรู้จักคุณ อยาก เอ่อ มีการได้พูดคุยอะไรยังไงกับคุณ บางเคสอาจจะมีการเข้าหาโดยใช้เรื่องงานเป็นข้ออ้างเป็นเหตุบังหน้าก็เป็นไปได้นะคะ เอ่อ พลังงานไพ่ Oracle Love Oracle อยากแนะนำอะไรคะ พลังงานเด็ก คนที่แอบ แอบหึงแอบหวงคุณอยู่ไกลๆเนี่ย ถ้าคนคนนี้อายุมากนะ อันนี้ผู้อ่านตีเป็นสองประเด็นนะ หนึ่ง ถ้าอายุมาก แต่นิสัยเป็นเด็ก ถ้าในเรื่องความรักเนี่ยง้องแง้งเลย เลือกมากเจ้าชู้ แต่ถ้าคนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณ ก็ตาม ตามไพ่เลยค่ะ ก็คืออายุน้อยแล้วก็นิสัยเรื่องความรักก็เด็กตามเหมือนกัน ค่อนข้างดูง้องแง้งอะ ดูพลังงานยัง ยัง เป็นพลังงานของเด็กๆอะค่ะ เด็กๆที่ไม่โตอะ อาจจะโตแต่ตัวก็ได้อะไรอย่างนี้ ก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่ออราเคิลอยากแนะนำอะไร เอ่อ พลังงานของการถูก กักขัง พลังงานของการถูกควบคุม พลังงานของความไม่มีอิสระ การรอเวลา การรู้จักเปิดโอกาส การรู้จักเปิดมุมมอง พลังงานของการที่ต้องเข้าไปเป็นทางเลือกหรือตัวเลือกของใคร เออ มันสอดคล้องกับไพ่ทาโร่ เออ พลังงานของ โฟนิก ใบสุดท้ายสักครู่นะคะ อืม คนคนนี้ที่เรามาเปิดไพ่นะ เขาอยากเข้าหาคุณมากนะ ณ เวลาเนี้ย แต่เขาอะ บล็อกความรู้สึก คุมอารมณ์ ความ ความ ขออภัยค่ะ ความต้องการที่อยากติดต่อคุณเอาไว้ ใจเนี่ยอยาก อยาก take action มาก อยากติดต่อหาไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่อีกใจหนึ่งอีกร่างหนึ่งก็ ก็บอกตัวเองว่าไม่ทำ หยุด อย่าทำ เป็นพลังงานของ The Hangman ตอนนี้คนคนนี้ได้เข้าใจ ได้เรียนรู้ ได้รู้เห็นหรือได้ ได้รับรู้เรื่องจริงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณนะ น่าจะเป็นในด้านของ คือที่ผ่านมาเป็นไปได้ว่าคนคนนี้มองคุณไม่ดี มองคุณลบ จะเพราะอะไรก็ช่างอ่ะ จะเพราะเหตุผลอะไรก็ตาม ซึ่งไม่เหมือนกันในแต่ละท่านแต่ละเคสนะคะ แล้วเขาอ่ะให้คุณอ่ะ อยู่ในคอลเลกชันของเขาหรือเธอ ให้คุณเป็นตัวเลือกอะค่ะ ให้คุณเป็นตัวเลือก ให้คุณเป็นทางเลือก ให้คุณเป็นหนึ่งในคนที่เขาก็ พยายามพูดคุยทำความรู้จัก เพื่อที่อยากจะ สานสัมพันธ์ หรือจะเพราะเอ่ออะไรก็ช่าง หรือจะเพราะนิสัยความ ชอบคบซ้อน รักเผื่อเลือกหรืออะไรก็ตามเนี่ย คนคนนี้ให้คุณอยู่ในในสภาวะนั้นมา อยู่ในสถานะสถานะนั้นมาแล้ว ซึ่งตอนนี้คุณไม่ได้อยู่อย่างนั้นแล้ว คุณมีพลังงานของ ของความมีอิสระค่ะ ของความเป็นตัวของตัวเองสูงนะ ไพ่ The Star กับไพ่ High Priestess ของคุณเนี่ย มันค่อนข้างจะชี้ชัดว่าตอนนี้คุณเป็นคนที่รักตัวเองมากๆ ให้เวลาให้ความสุข ให้สิ่งดีๆกับชีวิตของตัวเอง ให้โอกาสกับตัวเองได้เปิดมุมมองอะไรใหม่ๆ เอ่อ ตอนนี้ ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าเมื่อก่อนน่ะ คุณอาจจะมองคนคนนี้ คนที่ คนที่มีภาวะที่แบบอยู่ดีๆก็นึกมาหึงมาหวงคุณอะ จะเพราะอะไรก็ช่างอะ หรือว่าเพราะปัจจุบันมันจบไปแล้ว หรือ หรือจะเพราะเสียดาย หรือจะเพราะอะไรยังไง คือตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่า เมื่อก่อนคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ว่าคนคนนี้จะ จะปฏิบัติกับคุณยังไง คุณก็รับได้ เมื่อก่อนนะคะ แต่ว่าณเวลาเนี้ยคุณมีความรู้สึกว่า คือเมื่อก่อนคุณจะให้ความสำคัญกับคนคนนี้มากอะ คุณจะค่อนข้างให้คนคนนี้เป็น เป็นที่หนึ่ง ในทุกๆเรื่องในชีวิตของคุณ แต่ตอนนี้ไม่แล้ว คุณเปลี่ยนมุมมองใหม่แล้ว คุณไม่ได้มองคนคนนี้เป็นเทพบุตร หรือว่าเป็นนางฟ้าเหมือนในอดีตที่ผ่านมา เหมือนคุณได้ไปรับรู้ ตัวตนที่แท้จริงของคนคนนี้ แล้วมันทำให้คุณมีความรู้สึก ว่าฉันไปเสียเวลาอะไรยังไงอยู่ตรงนั้นมาได้ยังไงตั้งนาน หรืออะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะสำหรับไพ่ออราเคิลนะ เอ่อเหมือนคุณตื่นรู้แล้วอะค่ะ คุณตื่นรู้ คุณได้รู้ได้เห็น ในสิ่งที่ในอดีตคุณอาจจะ อาจจะมองข้ามข้อบกพร่องหรือว่า ข้อเสียของคนคนนี้ไป หรืออะไรยังไงจะเพราะเหตุผลใดก็ช่างนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยคุณคุณได้รู้แล้ว คุณได้รับรู้อีกด้านของคนคนนั้นนะ น่าจะเป็นในด้านไม่ดี มันทำให้คุณตอนเนี้ยคุณมองคนคนนี้ใหม่แหละ แต่ไม่ได้มองด้วยความรู้สึกเสน่หาอะไรนะ มันตรงกันข้ามนะ เขาต่างหากอะ ที่มีความรู้สึกว่ายังมีความเสน่หา ยังมีความ หลงไหลในตัวคุณ คุณมีพลังงาน The High Priestess อะค่ะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์แบบลึกลับ คุณดูเป็นคนน่าค้นหา ดูเป็นคนมีความพิเศษอะ ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นๆทั่วๆไปที่เขาหรือเธอเคยเจอมานะคะ ไพ่ออราเคิลน้อง น้องคิวปิด เอ่อ น้องคิวปิดอยากแนะนำอะไรคะ แรนดอมนี้นะ ฉันเกลียดที่เห็นคุณไปอ่อยกับคนอื่น มีสิทธิ์อะไรมาเกลียดอะคะ <laughs> อันนี้ผู้อ่านขอเสริมนิดนึง เออ คุณมีสิทธิ์อะไรมาเกลียด ฉันพบเศษเสี้ยวของคุณในทุกเพลงที่ฉันฟัง เว่นเวอร์ค่ะ พลังงานแบบเป็นคนเว่นเวอร์อะ เว่นเวอร์มากเลยคนคนนี้นะ ย้องแย้งจริงๆ พลังงานเด็กจริงๆ ภายในตัวคุณฉันยังคงจะอยู่ เสมอไป อะไร มีสิทธิ์อะไรคะ คุณมีสิทธิ์อะไร เออ ไม่มีใครรู้หรอกว่าวันนั้นฉันร้องไห้มากแค่ไหน อืม น้ำตาตกเป็นด้วยหรอ ไม่น่าเชื่อนะคะ คนคนนี้จะมีโมเมนต์อย่างนี้ด้วย เออฉันอาจจะอยู่ไกล แต่ฉันไม่เคยทิ้งคุณไปไหนแน่นอน คนคนนี้เฝ้ามองคุณจริงๆด้วย เป็นไปได้นะว่าเขาอ่ะ อาจจะวนๆเวียนๆแถวที่ทำงานแถวบ้านคุณบ่อยนะคะ แต่คุณอาจจะ ยังไม่รู้ตัว เอ่อ ทุกครั้งที่ฉันพบคุณ ฉันก็ตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำเล่า น่าจะเห็นคุณในโซเชียลนะ บางเคสถ้ายังติดต่อกันได้นะคะ หรือไม่งั้นคนคนนี้ก็ บันทึก เอ่อ รูปของคุณไว้ในมือถือนะ ฉันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย อืม ย้อนแย้งจริงพลังงาน พลังงานย้อนแย้งมาก ยิ่งรู้จักคุณ ฉันยิ่งอยากอยู่กับคุณ ความสัมพันธ์ออนไลน์มันกำลังฆ่าฉันอยู่ บางเคสคุยกันทางออนไลน์เป็นหลักนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแรนดอมนี้นะ ผู้อ่านขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุข สุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวยแล้วพบกันใหม่แรนดอมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ